นอนผิดชีวิตเปลี่ยน ชีวิตใครล่ะ ก็ชีวิตลูกในท้องสิคะแม่ นอนแบบไหนทำให้ลูกอันตราย รีบมาดูกันค่ะ ก่อนจะไปดูอย่าลืมแวะกดไลค์ตรงนี้ เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะ ท่านที่กดไลค์ขอให้คลอดง่ายคลอดไว ไม่เจ็บไม่จนค่ะ ช่วงนี้มีลูกตัวน้อยๆในท้อง การนอนในแต่ละไตรมาสก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยค่ะ เพราะท่านอนที่ดีจะช่วยให้คุณแม่หลับสบายและลูกปลอดภัย แต่ท่านอนที่ไม่ใช่
Okay.
นอกจากทำให้แม่ป่วยแล้ว ลูกอาจเป็นอันตรายด้วย ท่านอนที่ไม่ควรนอนได้แก่อะไรบ้าง มาดูกันค่ะ ห้ามนอนท่าที่หนึ่ง นอนหงาย อ้าว นอนหงายนี่นะ อันตรายกับลูก จริงๆแล้วในช่วงไตรมาสที่สองยังสามารถนอนหงายได้ตามปกติค่ะ แต่เมื่อเข้าสู่ไตรมาสที่สาม ช่วงที่ท้องขยายใหญ่มากที่สุด การนอนหงายจะกลายเป็นพิษค่ะ เพราะน้ำหนักตัวลูกที่หนักอึ้ง กดทับช่วงปอด ทำให้คุณแม่หายใจลำบาก และกดทับช่วงเส้นเลือดดำ ทำให้คุณแม่เกิดอาการบวม โลหิตต่ำ และวิงเวียนศีรษะได้ง่ายๆ เมื่อเลือดเดินไม่ดี ในตอนกลางคืนก็ส่งผลแย่กับลูกในท้องไปด้วยค่ะ ห้ามนอนท่าที่สอง นอนคว่ำ ตั้งแต่ไตรมาสที่สองขึ้นไป ห้ามนอนคว่ำนะคะ เพราะการนอนคว่ำจะเป็นการกดทับช่วงท้องอย่างรุนแรง ซึ่งแรงกดดันช่วงท้องอันตรายกับลูกในท้องมาก พบความเสี่ยงต่างๆ เช่น น้ำคร่ำรั่ว เสี่ยงคลอดก่อนกำหนด นอกจากนี้ยังเข้าไปกดทับเส้นเลือดให้ไหลเวียนลำบาก อันตรายทั้งแม่และลูกเลยค่ะ สรุป ไตรมาสไหนนอนปลอดภัย ไตรมาสที่หนึ่ง ในไตรมาสนี้เนื่องจากลูกในท้องยังตัวเล็กมากๆค่ะ ท่านอนจึงไม่มีผลอะไรกับลูก คุณแม่สามารถนอนท่าไหนได้ตามอิสระเลยค่ะ ไตรมาสที่สอง ตอนนี้หน้าท้องเริ่มขยายเห็นชัดมากขึ้น ท่านอนที่ดีคือการนอนตะแคงค่ะโดยเฉพาะการตะแคงด้านซ้าย จะช่วยให้เลือดไหลเวียนดี นอนหลับสบาย และยังนอนหงายได้ในไตรมาสนี้ค่ะ ไตรมาสที่สาม ไตรมาสสุดท้ายนอนได้แค่ท่าตะแคงเท่านั้นเลยค่ะ เพราะท้องที่ใหญ่กว่าจะรับน้ำหนักได้ ควรนำหมอนรองระหว่างขา และหมอนสำหรับคนท้องนะคะ เพื่อช่วยให้คุณแม่หลับสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ นอนให้ดีและปลอดภัย ระวังทั้งสองท่านี้นะคะ นั่นคือ นอนหงายและนอนคว่ำ เพียงเท่านี้ทุกคืนก็นอนได้อย่างสบายใจค่ะ แม่เฝ้ารอเจอหน้าลูกในทุกวินาทีที่อุ้มท้อง
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย